จะมาให้เห็นภาพจริงเลยนะ
พอมีนักร้อง
ให้ตัวหัวใจหยุดเต้น ถ้าเห็นเป็นตา ขอวอนกันดาจบกันด้วยดี รักล้มละลายร้องไห้กับแผล หัวใจ บ่สา กลัวเขามาตามซ้ำรอยคดี อุบัติเหตุหัวใจ คู่กรณี
ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว ไม่อยากอ้อนรักฉันบ้างสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรัก ที่เธอหลงรักมีทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้ คาถาทำให้เธอหลงไหลมีทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้ น้องบอกว่าโส แม่ตรงแม่ตึง ไม่ต้องขอแล้วทุกคนมาเต้นด้วยกันนะครับ ตึงแนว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  กอดกับคนจนหน้ามนละพบคนวังเมน ขอบคุณครับ กอดคนดีที่เป็นอับเนื้อเย็นและใจเต้นตาโต ชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจละผัวใหม่เป็นโต ตกเย็นเอ้านางแบงโชว์โตอย่างนี้ถึงลืมพี่ชาวนา
เอาปาง
แม่ปูไก่ลง รูปพันและสังขารของหล่อนต้องแขนคอและชอนยิงตอนนี้ ส่วนสูงและสูงพอสมควร ผิวพม่าในตาเชิญชวนสร้างความปั่นป่วนให้มวลหมู่ชายซ่อนเล็บมันเสือซ่อนลายจะเจอเธอที่ไหน ครับ
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
ขอบคุณนะครับเป็นครั้งแรกที่เราขึ้นเวทีกับลุงตรงนะฮะ
ดีใจมากครับยินดีมากเลย
ครับ ต่อเลยนะ
อัน ที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอะไรในบทรักอันยาวนาน ส่วนสูง
เขาเปลี่ยนร่าง
รัก เปลี่ยนขบวนเปลี่ยนใจทางด่วนทั้งเวรวนเรือลา
บอกให้รู้
จากไป ปิดจมูกไม่ให้ได้ยินปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูได้ดังใจแต่อยู่ข้างในสองคนกับคุณ
ช่วยกันนะโอ้โห
โอ้
รักแต่คุณ รักแต่คุณ รักแต่คุณรักคุณหมดใจ รักคุณ
เอามากล้องกลางจ้า อีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองที่หนึ่ง ครับผม อีกภาพหนึ่ง
ครับช่วงรอเขาตายผมก็จะ รับผิดชอบอีกสักเพลงนะครับผม
พร้อมครับหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งสอง ทีละอย่างหนึ่งสองสาม ครับ
เมืองราชสีมา ยาโมจา ลูกมายาช่วยหน่อย โค้งความแพ้ทางจากตายเมื่อรักโย หัวใจเงาง้อย กลับบ้าน ลง รักตัวมหายา โม ร้องไห้ โย แม่สาวทักษิณทำที รักหลานกลมลูกหลอกลวงให้ช้ำใจเต็มที่ทำหัวใจพี่ปวดร้าว จากอีสานบ้านเกิดเมืองนอนสู่เมืองชุมพร สุด ฟ้าเมื่อคลาหน้าหนาว ใจน้องไม่แน่ สาวสวนกาแฟคำฟ้า จริงใจเพียงเจ้า เรือรักล่มเพราะหนุ่มสวนยา
บังไหมคะ บังค่ะ
แม่ น้ำตาลก้นแก้วเขาชิมเจ้า แล้วถึงตกถึงมือพี่ ถ้าหากเป็นแหวนก็เปรียบดังแม้จะโดนสวมที เพชรที่งามหรือจะมีค่าสูงยิ่งกว่าดัชนีของ แม่ น้ำตาลก้นแก้วเขาชิมเบื่อแล้ว ถึงถูกเขาทิ้งพลัน สูญสิ้นความสาวแล้วเจ้าจึงดูว่าเดินลงทาง พี่ไม่โกรธเจ้าหรอกนะ ยังรักไม่จาง รักนางเสมอ ถึงพี่เป็นมือสองของคนอื่นพี่ก็ยังได้ยินชื่อ ตอนรักการกับตอนเธอ ปากพี่ยังว่าง อกพี่ยังอุ่นเสมอ ตามจากลับมาเธอ พี่หลงละเมอเธอเฝ้าไฟฝัน แม่ น้ำตาลคนแก้วเขาชิมเจ้าแล้วพี่ก็ขอรับมัน ถึงจะเหลือเด็กก็ผ่านคนยิ้มมานานแสนนานพี่ก็ยัง ต้องการรอรับเธอครานน้ำตาลก้นแก้ว
ยังไม่แม่นเนื้อนะครับ ลืมเนื้อ พี่เป็นมือสองรองคนอื่นพี่ก็ยังเห็น ตอนรักกลับกล่าวของเธอรักพี่ยัง อกพี่ยังอุ่นเสมอ ตาตามาเธอที่ลงระเมอ เฝ้าไฟฝัน แม่น้ำตาลคุณแก้วก็ชิมเจ้าแล้วพี่ก็ขอรัก ถึงจะเหลือเจนเพราะผ่านคนชิมมานานแสนนานพี่ก็ยัง ตาม ขอรัก น้ำตา แก้ว ขอบคุณครับ
อ๋อ
ครับ
แดนเซอร์ออกมาเดี๋ยวให้รางวัลแดนเซอร์
เดือนเมษา
เจ้าไม่มาจะเข้าพรรษายิ่งหาใจเศร้า สาลิการ้องคนมาเบาๆสาลิการ้องคนมาเบาๆที่ต้นสะเดาพี่เฝ้ายืนคอย ผ่านพ้นเลยพรรษา หนุ่มบ้านนายิ่งมองมองคนรักมองดูน้ำเจิงนอง เดือนเจ็ดเจ้าไม่มาจะเข้าพรรษายิ่งหาใจเศร้า สาลิการ้องควรมาเบาๆสะเดาพี่เฝ้ายืนมอง ผ่านพ้นเลยพรรษา หนุ่มบ้านนายิ่งมอง รับซองแดง
หัวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะคะ หัวคว่ำ
<laughs>
สังเกตเลยนะหัวคว่ำหัวหงาย
เรือนหงายเรือนคว่ำ
มาเร็วเร็วผู้ชายจะมาแล้วเร็วเร็ว ไม่ห่วงอะไรเลยนะห่วงอย่างเดียว ให้มีซองขาวมันจะไหลตามออก เขาจะไล่เราก่อนนะวันนี้ ต้องไปกับแม่ ทางโน้นลูก
เดินมาทางนี้เลยเหรอ
เอาเหรอเอานี่เหรอไปนู้นสิลูกเอาไงปังว่าไงไปนู้นแหละถูกแล้วถูกแล้วไป
ไปไหนไปนั่งในรถก่อน
จ้า
เดินใหม่เดินใหม่
ไม้สวยจังเลย แอนท้ายฉ่ำก่อนใช่ใช่อยากให้แม่ลินบอก
เจ้าภาพรอรับน้อง เจ้าภาพรอรับน้อง
หน้าที่น้องลูกนะ อ่ะต้องโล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 แล้วถ่ายคนเป็น ถ่ายลูก ถ่ายอันก่อนนะ ถ่ายนู้นให้ช่ำๆ นั่งไหน อันนี้ฉ่ำๆก่อน นี่ตรงเนี้ยสวย เขาตั้งตะกล้องมาเลยนะ นี่โอ้นี่
<laughs>
อ่ะช่างกล้องมานี่ลูกอ่ะเซนไหน center ไหนอ่ะไปช่างกล้อง center ไหน
ขออนุญาตกล้องกลางนะครับ มาครับหนึ่งภาพครับผมหนึ่งสอง เยี่ยมครับ โอเคครับ เจ้าภาพหนึ่งที เอา เจ้าของวันเกิดเจ้าของวันเกิด
ของวันเกิด
นะครับหนึ่งสองครับอีกหนึ่งรูปครับหนึ่งสองสามยิ้มไว้อีกหนึ่งที เรียบร้อยครับ
อย่างร้อนเลย
ไม่เอาหลายๆแช่ของเรามา
ไปหลายๆมุม
เอาหลายๆได้ไปหลาย
อ่ะเจ้าภาพเจ้าภาพเชิญเจ้าภาพเชิญ
เอาเข้าเลย
ทีละคนหรือคนเดียวทีละคนทีละคนหรือคนเดียวไม่เป็นไร ทีละคนนะ อย่างเดียวนะลูกนะ
ต้องการครับเท่าไหร่ครับหนึ่งสองครับอีกรูปหนึ่งหนึ่งสองยิ้มไว้ เรียบร้อยครับ ครับหนึ่งสองครับ
ต่อ
ยิ้มไว้
ร้อนจัง
ต่อ
อะไร
เรียบร้อยครับ
แม่ผอกล้องนี้ยังไม่ได้เอ้า เราจะไหลน้องสนับสนุนคน แม่ติดต่อมา
ไหนบอกแล้วแม่มน
อ๋อแม่มนแม่
จะทะเลาะกัน
หรือแบบนู้นโอนแล้ว
ต้องการครับ ภาพหนึ่งยิ้มไว้ เรียบร้อยครับ
แม่ดินบ้านข้าง
เจ้าภาพตัวจริงเจ้าภาพตัวจริง
หนึ่งสองครับอีกทีหนึ่งยิ้มไว้ เรียบร้อยครับ
พี่วิ
เนี่ยอันนี้
พี่ปางพี่ปางไปด้วยพี่ปาง
ให้อันถ่าย
แองเกิล
แองเอ้ยไม่ใช่แองเกิลหรอมั้ง
แองเจิล
แค่อันพูดเอง อุ้ยต้องบินด้วยป่ะ
เบียร์ มันจะไม่ใช่ อีกรอบ
ไม่ยอมนิดเดียวโอเค
สองสาม
เออ
หนึ่งสอง
นี่เรา ห้ามญาติ
มืดไหมมืดอ่ะ
โอเคครับ
พี่อังค่ะลูก
เริ่มนับหนึ่งใหม่เหรอ
ครับผมต้องการครับหนึ่งสองครับอีกหนึ่งรูปยิ้มไว้อีกทีหนึ่ง เรียบร้อยครับ
ถ่ายมั่งถ่ายมั่ง
แล้วก็กลางก่อนนะหนึ่งสองครับอีกหนึ่งภาพครับยิ้มครับหนึ่งสองสามที่หนึ่ง เรียบร้อยครับ
เอาปางลูก เอาไหม ปางไปก่อนอ่ะน้องละมุนก่อน พี่วิพี่วิอยู่ไหนอะพี่วิ
นี่รูปหนึ่งหนึ่งสองสาม ที่หนึ่ง
โอ้โหรัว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 
เรียบร้อยครับ
เย็นนะ
พักนี้ขาอ่อนบ่อยจัง
สองครับภาพหนึ่งยิ้มไว้ เรียบร้อยครับผม
น้องวิลูกน้องวิ อ่ะน้องวิอ่ะ
ขอมุมนี้หน่อยได้ไหม
ได้สิ
ได้ได้ได้พี่ไปไหม
อ่ะข้ามไปละอ่ะแล้วพี่ตุ๊พี่วิแล้วก็พี่ปาง
มาครับ
อ่ะพี่
พี่ปาง
อ่ะพี่วิลูก
ให้ต่อ
พี่
ขอบคุณค่ะ
พี่ปางได้ภาพยังไง
ต้องการก่อนนะ
ตามไปด้วยลูก
อีกรูปหนึ่งครับ
อ่ะต่อด้วยพี่ปางลูก
เรียบร้อยครับ
ต่อด้วยพี่ปาง
ตามไปลูกมุมสวย
ไหนล่ะ ถ่ายเลย
มาจ้าหนึ่งสองสาม ยิ้มยิ้มอีกทีหนึ่ง โอเคครับ
ชวนอันไปแล้วอ่ะ
มาครับหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งยิ้มมาอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวต้องขึ้นบันได100 ชั้นนะ
ร้อยชั้นร้อยชั้นเหรอ มีลิฟต์ไหม
ไม่มี
มาครับหนึ่งสองครับอีกภาพหนึ่งยิ้มได้ เรียบร้อยครับผม
ไป
พี่โบพี่โอปอได้ไหมลูกพี่โอปอถ่ายรูปกับ ให้หนูถ่ายเหรอคะหนูพูดกันสิ
ไม่ถ่ายเหรอปอยไม่ถ่ายเลย
โอปอบอกไม่เอาไอ้ น้องอะไรนะมา
ปอทาลิปมาหรือเปล่า
น้องโบมาก็ถ่ายอย่างนี้เลยลูกนะทำท่าทำทางแล้วแต่หนูเลยลูก
ปอทาอยู่แล้วลิฟต์
เอาแมสออก
เอาแม่ดอยอย่าเห็นสวย
เอากระเป๋ามาไหม
เอาเป๋ามาปอ
เขาได้รู้ signature
ตรงไหนคะ
เจ้าขาไหมคะ
ต้องการครับขออนุญาตตรงนี้นะครับอีกภาพหนึ่ง
มืออาชีพมากค่ะกล้องไหน
เรียบร้อยครับ
ปากกล้องนี้
กล้องนี้
เอากล้องไหน ใครเอ่ยอาจารย์ อ่ะขอเพื่อนๆหน่อยครับ
เพื่อนๆต่อ
เพื่อน
ไปลูกไป
เฮ้ยทำหน้าเต็มใจหน่อยดิ
ไปจริงไอ้มา ใครบอกไซซันมาจากสุพรรณเหรอ
ใช่ครับ
ต้องการนะครับอีกหนึ่งรูปยิ้มยิ้มไว้ ทีหนึ่งหนึ่งสองสาม โอเค
ครับ
อันวันนั้นอันออกข่าวว่าอันหนักใจใช่ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ใช่ไหมจำได้จำได้ เออแม่หนักใจกว่าอีก
ทำไมครับ
เพราะว่าคิวอันยาวมากเลย
เดือนนี้เยอะ
เดือนนี้เยอะมาก
แทนที่จะเริ่มจากตรงนั้น แล้วเรามาเริ่มตรงนี้
ปอแหละ
ปอไปไหนละ
มีบอลลูนตกปลาอย่าร้อนอย่างนี้ ไปซื้อเถอะ
เอออันไม่ลืมบอกมีร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยอยู่ร้านหนึ่ง
ที่ไหนครับ
เนี่ยร้านอยู่ตรงซอย อ่อนนุช46/2อร่อยมาก
ที่ร้าน
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเชียงชุม
แฟนคลับ
น้องเขาเป็นนักร้องหรือเปล่าคะ เคยเห็น
เกดก็สวยสวย
ขึ้นตรงไหนดี ตรงนี้ขึ้น
อุ้ยห้ามถาม
คำถามตัวเลข ฟังไหม
แม่แหม่มระวังนะแม่
ไม่เคยครับ ไม่หนูเป็นคนไม่ค่อยเที่ยว
เราไม่ค่อยเที่ยวไม่ใช่ค่ะไปนะร้านอาหาร
จะร้อนไหมคะ
แม่จ๋า
แม่น้อง
เลยแม่
ร้อนมากร้อนมาก